คร่าวหงษ์หินนะครับ มาถึงบทที่ สิบ ตอนที่ เก้า แล้วนะครับ วันนี้ก็จะอ่านแบบภาษาปริวรรตแบบที่สองให้ฟังนะครับ ก็คือการที่ยืมอักษรไทยนะครับ มาเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับ การเขียนนั้นก็คงเขียนแบบภาษาไทยนะครับ แต่ไส้ในแล้วลึกๆแล้วมันเป็นภาษาล้านนานะครับ คนทั่วไปบ่สามารถที่จะอ่านได้นะครับ ถ้าหากอ่านไปแล้วก็ จะผิดเพี้ยนสำเนียงไปเลยทันทีนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อย่าง ตัวจอจานเนี่ยนะครับยืมยืมเปิ้นมานะครับ เอามาเทียบเป็นตัวจะนะครับ ในภาษาล้านนานี่นะครับ ตัวกอไก่นะในภาษา ภาษาไทย เอามาเทียบเป็นตัวกะนะครับ ในภาษาล้านนานะครับ ตัวคอควาย ภาษาไทยเนี่ยเอามาเทียบเป็นตัวตัวกะนะครับนะ ตัวกอไก่ของภาษาล้านนามีสองตัวนะครับ ตัวกอนะครับ ตัวพอพานเนี่ยยืมเอามาเป็นตัว ตัวปะนะครับ แบบนี้นะครับมีหลายตัวก็เทียบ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 ไปนะครับเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวในภาษาล้านนาเพราะฉะนั้น คนทั่วไปไม่สามารถอ่านได้นะครับเพราะจะถ้าจะ ถ้าจะอ่านถึงจะเขียนได้คือไป ไปเขียนแบบ ที่สามบนนะครับ ปริวรรตแบบที่สามนั่นนะครับ ที่จะดีกว่านะครับ เชิญมารับฟังได้เลยนะครับ เจ้ากำมัน ก็ปานาดน้อง เข้าสู่ห้อง ใส่ยา การล่วงจู้ หูกู้ภาษา จักพันนา ฮือหมดซ้ำเสียง ที่อาสจัน ฮือหันป้อยเพี้ยน ก็เป็นกำเบา ผางหาย นางก็พ่อนต่ำ บ่ลบหลีกย้าย จนหุ่งค่อน สายัน กันย่ำหุ่งแล้วสว่างแจ้งสีสัน นอโพทัน ก็ลุกสั่งเจ้า สลีจันตา เมียแปงนอเน่า เพราะพระองค์เฮา ทุละ ตามก็ดี ด้วยมีใจยะ ฮือนอเน่า นางงาม ว่าในวันนี้ ปี้ขอลาต๋าม สอดนิคมคาม เสาะหาแม่เฒ่า อันยักษ์ผีดิบ ลักปาต้องเต้า อันเป๋นมาดาป้อเต้า ปาราณสี ยศเลืองอะขาว ตั้นฮับสั่งให้ตวยมา กันประจวบปบ จักหีบมาหา สลีจันตา ตี้ฮักกู้ป้อง น้องกอยอยู่กิ๋น ตี้ในหอห้อง ต๋ามตำนองใฝ่มัก ใจ้จักนายแหน่ง เจ้าทองแผ่นปั๊บ ปี้ขอสั่งเจ้าลาไป บ่ฮู้จักทิศ ไปตี้หนไหน ก๋ำหนดวันไป หลายเดือนต้องเต้า